สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC พรานต้นครับผม สวัสดีช่วงแลงๆ หลังเลิกงานครับผมพี่น้อง ก็ประมาณเกือบ 5 โมงแลงแล้วครับนี่ เอาเจ้ากองหนุนออกมาครับผม มาผู้เดียวเดียวๆ เลยครับพี่น้อง ว่าสิใส่ขึ้นนี่ครับ สภาพไม้ก็ได้ ป่าอือคือเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม เป็นป่าหกอือคือเลย ไว้ใส่ขึ้นต้นอะล่างนี่ครับผม ไปปลายนี่ แล้วก็สิไปตั้งกองอยู่พู้นแหละไกลๆ พู้นนะครับผม อันนี้เป็นหนทางครับผม นี่หนทางเที่ยวเพิ่นเที่ยวไปหน้า เอาใส่ขึ้นนี่ครับผม ฟ้าวนี่เล็กน้อยครับพี่น้อง นี่เขาไปลุ้นนำกันครับผม เจ้าพายุ เอ้ย เจ้ากองหนุนสิหมานบ่ครับมื้อนี้ นี่ครับผม คือจั่งมีนกป่าตัวหนึ่งนะครับ ตีตะไลเข้ามาง่ายๆ พี่น้อง ทำให้ป่าทึบป่าสูงนะครับ แต่บ่เห็นครับผม จะเข้ามาตำแหน่งใด แต่ว่าตอนนี้เจ้ากองหนุนเรียกครับผม เริ่มเรียกแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ยินเสียงนกป่านะครับเด้อ กองหนุนเรียกถี่ๆ เลยครับผม ขันโยนระบาดนี่ ตีตะไลออกบ่ นกป่าเข้ามาตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง บินเข้ามาแล้วครับผม ระยะก็ประมาณ 10 เมตรครับผม ได้อยู่ อยู่ปลายๆ เลยตอนนี้ ทางฝั่งทางด้านซ้ายครับผม เจ้ากองหนุนคู่แล้ว สิเข้าไปบ่ เขามาเบิ่งหน้าซื่อๆ บ่เถียงนะครับเด้อ ยังบ่เถียงอยู่ โอ้รถก็เที่ยวดีแท้ๆครับพี่น้อง เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วพี่น้องเข้าแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เข้าแล้วครับเข้าแล้วเข้าแล้ว คือบ่เถียงบ่ล่ะ ขยับเข้าไปแน่แล้วครับพี่น้อง ออกเสียงแล้วครับเถียงแล้วเถียงแล้วพี่น้องเถียงแล้ว มีเสียงอยู่เด้อ นั่น เป็นนกเสียงกลางครับผมพี่น้อง เสียงกลางขึ้นพุ่นละ ว่ามันใหญ่กว่าเจ้ากองนู้นพุ่นละเสียง โอ้ติดได้ไหมอีกตัวนึง ขาหมัว โอ้รถก็เที่ยวมาอีกแล้ว เพิ่นก็เลี้ยวให้เลี้ยวหน้าขึ้นจากหน้าแล้วครับผมค้ำเด้อพี่น้อง เกิดสีเมื่อวานเมื่อซองเพิ่นละ โอ้เขาลมดีอยู่ด้วยครับพี่น้องมีหนุนครับผมนกปลา นกปลามีหนุนครับผม โอ้รถมาพอดีครับผม ออกซะเนาะออกซะเนาะ อึบอึบอุ้ยออกอีหลี อุ้ยออกอีหลีพี่น้องตื่นรถ โอ้ย ออกแล้ว ออกมาอยู่ ไกลๆพี่บ้านนี่ ประมาณ 30-40 เมตรพุ่นละ โอ้ย หุ่นมาอีกขั้น วากวากวากมาหุ่น โอ้ย โอ้ขึ้นไปเบิดแล้วก็คือสิแล้วที่บัดนี่ หุ่นน้ำก้นขึ้นไปอีกก็มี ปลาขยับเข้าไปหาอีกแล้วนะครับพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวเก่าบ่ ตอนนี้อยู่ทางด้านขวาครับผมอันนี้45องศาขึ้นไปจากพระแนงขึ้นไปสูงเลยครับผม อยู่ปลายๆเลย ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้เจ้าของน้องกำลังดึงเขาย่างไงเลย นั่นๆๆๆอึ๊บเอาไปตัวนึง สองแล้วไปตัวนึงครับผม ลงหาบ่ ปลาอะไรกันโอ้ยมีหนองตัวนึงแล้วเป็นคำห้อยตัวนึงแล้วเล็กตัวนึง ไล่กันครับไล่กันนกปลาไล่กัน ลงมาสวยป่ะ อึ๊บเอาขยับมาไปมาอยู่ทางซ้ายพี่บัดนี้ โอ้ยไกลเลย ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าบ่ยอมเข้าไปตี โอ้ยเปิดอาลาดเลยบาดนี่ ขามฟากเลยบาดนี่โอ้ย ยังอยู่ครับยังอยู่ตัวนึงเด้อได้ยินเสียงอยู่ครับผม เถียงอยู่ครับเถียงอยู่เป็นนกเสียงน้อยนะครับอันนี้พี่น้องเสียงกลางครับผมกลางลง เถียงอยู่นี่ เสียงใสๆหองๆเลยครับผม จะเข้าไปสู้ไว้ปะ อุ้ยหนุนพร้อมพี่น้องนกป่ามีหนุนเด้อ ขัดพร้อม โอ้ย ขัดหนุนครับผมพี่น้องขัดหนุนครบเลย มีนกป่าตัวหนึ่งแวมเข้าไป ทางซ้ายของเจ้า กองหนุนครับผมตัวเป็นอุ้มอือคือเลยครับพี่น้อง บ่แน่ใจว่าสิเข้าไปสู่บ่หรือสิเข้าไปนอน คือบ่ปาก นกเขาอยู่บ่คือบ่ปาก มันแนวอื่น แต่ของน้องคือขันอยู่ ลีลาเพิ่นครับลีลาเพิ่นสไตล์เพิ่นพี่น้อง เป็นป่าทึบเด้อผมพี่น้องเป็นต้นไม้หนาๆผมก็ได้บ่เห็นครับว่านกป่าไปจังไดมาจังได คันเข้าไปหันแล้วมิดอิงติ่งเลยฮอดซ่องกับบ่สอด ฟังแต่เสียงเจ้าของนุนอย่างเดียว เล่นดีตามสไตล์เพิ่นนะครับพี่น้องบ่มีเศร้าละคันนกป่ายังอยู่ เป็นนกเหนียวอย่างไงครับผมพี่น้อง นกป่าบินเข้าไปบ่สู้ครับพี่น้อง มิดอิงติ่ง เริ่มมีเสียงเถียงจักหน่อยหนึ่ง เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว มีตัวนึงบินเข้าไปทางด้านขวาครับผม บัดนี้ 45 องศาขึ้นไปสูงๆ แต่แปลก นกป่าบ่ค่อยเถียงนะครับพี่น้อง บ่เถียงครับผม บ่ค่อยโต้ ทรงสู้ๆ ย้านๆ ครับผม บ่เต็มร้อยปานใด นกป่าเข้าไปแล้วเฮ็ดโกโซอยู่ครับพี่น้อง มันบ่ปากบ่ติง โอ้ย หันหลังให้พร้อม โอ้ย รถมอเตอร์ไซค์มาอีก มีดอกอีกแล้ว โอ้ย อีกพี่น้อง หมุนป่าหมุนเมืองมาเห่าคนบัดนี้ โอ้ย จ่อยจัดเลยครับพี่น้องบัดนี้ เปิดอลาดเลยนกป่าก็ได้ แล้วก็บ่เข้าไปอีกเลย ตื่นรถ ก็นกป่ายังบ่สู้ปานใดครับผม เบิ่งจากอาการแล้ว เข้าไปส่องเบิ่งซื่อๆ แล้วก็ เพราะว่าบ่ค่อยเถียงครับผมพี่น้อง ปกติคันสู้ก็ต้องเถียงละ อันนี้เข้าไปส่องเบิ่งก็ระยะห่างอยู่ครับผม 3 เมตร 4 เมตรพุ้นละ 5 เมตรพุ้นละ เข้าไปแต่ละตัว เพราะว่าฝนตกเบิดคืนครับ เมื่อคืนนี่น่าจะยังบ่ทันได้ขึ้นไปให้แดดจัก 2-3 มื้อน่าจะขึ้นอยู่ดอกครับ นกป่าแถวนี้ก็ได้ มีอาการตีตะลุ่มตะไลหวงอยู่ครับผม กำลังสิแยกหมู่แยกฝูงอยู่ เอาไว้ค่อยมาตามใหม่ครับผมพี่น้อง เจ้ากองหนุนก็เฮ็ดดีครับ มื้อนี้เฮ็ดดีที่สุดแล้วล่ะ ดึงจนบ่ฮู้สิดึงแล้วล่ะ นกป่าออกก็ขันโยนหาครับผมตอนนี้ นี่ขันโยนไปเรื่อยๆ <coughs> เอาไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้อง คลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ